สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับรายการมรดกมีชีวิตดาราร้องให้เหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์อะไรนะครับคุณอา
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาใหญ่ค่ะ
ที่นี่มี K nine ยูซาอยู่สองตัวสองสาวก็คือนารีหมาผู้ช่วยแมวแล้วก็สีนวล
เดี๋ยวสีนวล ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสีนวลออกมานะคะ ตอนนี้เอ่อเอานารีก่อนค่ะ
นี่ก็คือนารีนี่หนู สิบสี่ ล้านไลค์ได้เหรอลูกฮะ สิบสี่ล้านวิวเพราะหนูช่วยแมวสามตัวใช่ไหมเพราะบางแหล่งข่าวว่าสี่ตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามตัวเนี่ย
อ่าก็
สามตัว
น่าจะสามนะ น่าจะสามน่าจะสาม
สามตัวตัวสุดท้ายสตงได้ข่าวว่าปลอดภัยแล้วสุขภาพดีแล้ว
อ่าสุขภาพปลอดปลอดภัยแล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อหายจากเอ่อ
โคโรนา
โคโรนานะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการหาหาบ้านนะคะก็ก็จะใกล้ละจะใกล้ละนะคะ
หาบ้าน
เพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์วิภาวดีค่ะค่ะ
วิภาวดีใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ก่อนสตงสองตัวมีแมวดำเป็นตัวแรกตัวที่สองเป็นแมวอะไรครับ
แมวดำเหมือนกันนะคะ
อ๋อมีดำสองส้มหนึ่ง
สองค่ะ อ่าดำดำคือตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียตัวแรกเนี่ยก็คือมีคนอุปการะไปแล้วนะคะ ส่วนตัวผู้อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อพระรามเก้านะคะก็
ทองหล่อพระรามเก้านะครับไปเยี่ยมได้
ค่ะก็อยู่ใน ขั้นตอนของการ
หาบ้าน
หาบ้านเหมือนกันค่ะค่ะ
นี่หนูนารีหนูเก่งมากเลยนะเนี่ยช่วยแมวตั้งสามตัวเนี่ย
นี่ ค่ะ
ทีนี้อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเอาหมามาฝึก K nine เนี่ยเริ่มต้นที่อายุกี่เดือนนะครับแบบนารีอ่ะ
คือจริงๆอ่ะ
อ่าอย่างนารีนี่คือเริ่มฝึกตั้งแต่สามเดือน
สามเดือน
สามถึงสี่เดือนค่ะ
สามถึงสี่เดือนนะครับ
ใช่ ฝึกแต่เล็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยหรือเจ้าของมาเยี่ยมได้บ้าง
นี่คือเจ้าของเราเรา
คือค่ะเจ้าของ
อ๋อ
คือเจ้าของมูลนิธิคือเจ้าของ
เราเป็นเจ้าของใช่
มูลนิธิคือเจ้าของเลยนะครับ
ค่ะมูลนิธิคือเจ้าของค่ะและและและนารีนี่เขาเป็นสาวสโลเวเนีย
สาวสโลเวเนีย
มาจากสโลเวเนียนะคะอ่าเป็นพันธุ์เบลเยียมมารินอยส์ค่ะ
มารินอย
หนูดูคล้ายเชฟเพิร์ดมากเลยตอนแรกพ่อนึกหนูเป็นเชฟเพิร์ด
ไม่ค่ะหนูเป็นเบลเยียมมารินอยค่ะนะคะทำตาหวานๆตรงนู้นสิคะ
หน้าแตกเลย <laughs> เขาอายครับเขาเขินกล้องอยู่ครับ
อันนี้ ไม่ใช่ค่ะอยากกินหนมค่ะ
อ๋ออยากกินนมเหรอคะเดี๋ยวให้กินค่ะ
<laughs> อยากกินหนมค่ะ
แล้วพี่ศรีนวลอยู่ไหนทุกตอนนี้พี่ศรีนวลอยู่ไหน
ค่ะพี่ศรีนวลอยู่ไหนคะ
พี่เจออยู่ไหนคะ
ค่ะเดี๋ยวอ่าระหว่างระหว่างเล่นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะตัดสักพักนึงให้สีนวลออกมานะครับเพราะนาลีก็อยากจะเล่นแล้วครับ
คือ คือ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขัดสักพักหนึ่งนะครับปล่อยให้สีนวลออกมา
ค่ะ
สวัสดีอีกรอบนึงนะครับกลับมาอีกรอบนึงก่อนจะปิดรายการเจอแล้วครับสีนวลสีนวลไปไหนมาลูก
สีนวลไปสัมภาษณ์มาค่ะ
อ๋องั้นหนูหันหน้าหากล้องนิดนึงนะเมื่อกี้นาลีเขาโชว์ตัวไปแล้ว มองทางนี้มองทางนี้สีนวล
สีสีนวลคุณลักษณะพิเศษคือ หันหลังให้กล้องตลอด
เป็น เป็นสาวติดค่ะสาวติด
อ๋อ
เป็นสาวใช่เป็นสาวติด
สาวติด
ถ้าถ้าไปสังเกตภาพสีนวล
ทุก
ที่ผ่านๆมา
ชอบหันหลัง
หันหลังอย่างเดียว
โอ้หนูหันหลังตลอดเลยนะ
หันหลัง อ่าไม่เป็นไรอะค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อ สีนวล down
หนูต้องกลับไปเข้ากล้องอีกรอบหนึ่งใช่ไหมลูก
ค่ะอ่าอันนี้เออ
คือบังเอิญมีอีกรายการหนึ่งจะมาถ่ายน้องได้พอดีน้องดังพอๆกับน้องนารีนะครับ
ค่ะจริงๆคนนี้เขาก็เอ่อ
เป็นดาราสาวประจำ
มีมีแฟนคลับ
เป็นดาราสาวมีแฟนคลับเหมือน
เป็นนะคะ
แฟนคลับเยอะมาก
กัน อาหันไปนิดนึง <laughs> ดู
พร้อม อ่ะ
อ่ะ
โบ๊ทเล่าเรื่องความติดของเอ่อสีนวลหน่อย
คือสีนวลจะเป็นสุนัขที่ร่าเริงค่ะ
ตลอด
ตลอดเวลาใช่พอๆกับนาลีแต่ว่าเขาจะขี้เล่นกว่าใช่แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาทำงานแบบเขาจะสลับสลับสวิตช์ชุบ โหมดทำงานคือหน้าเขาจริงจังมากเขาเห็นได้ชัดเลยว่าพอจริงหน้าเขาที่จะทำงานคือแบบเขาแบบมุ่งมั่นจริงจังเลยจะเป็นคนละโหมดกับที่เราเห็นในโซเชียลทั่วไปเลย
อืม เหมือนเป็นคนละตัว
ใช่ แต่ว่าเขาเป็นเหมือนสาวติดนิดนึงแบบเวลาพอเห็นกล้องปุ๊บอ่ะหันหลังให้แหละ
หนูกี่ขวบแล้วคะ
สองขวบสามเดือนค่ะ
สองขวบสามเดือนนะคะ แล้วนาลีเขาไปช่วยแมวมาสามตัวส่วนหนูได้ข่าวว่านี่จะถูกโรยตัวจริงๆไม่ใช่ความจริงใช่ไหมลูก
ไง
ไม่ใช่ความจริงเลย
อืมข่าวลวงนะทำหนูแย่ไปหมดเลยเนาะ
Fake news ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอาวีนามากๆนะครับสปอนเซอร์ที่แบบโอ้โหพาลุยถึงที่ถิ่น K ไนน์ เลยแต่ต้องถามนิดนึงแล้วซาฮาร่ากับซาฟารีแล้วก็ลิลลี่อยู่ที่ศูนย์อื่นใช่ไหมครับ
อ่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะเอ่อคือเขามีเจ้าของอยู่นะคะแล้วเขาก็เอ่ออยู่ในทีมของ เค ไนน์ ยู เอส อาร์ ของเราแต่เวลามาฝึกกับเวลาปฏิบัติภารกิจเขาก็จะนำเอ่อทั้งสามมามาฝึกร่วมกันนะคะแต่เวลาภารกิจสำเร็จแล้วเขาก็กลับไปอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านเขา
ก็จะแยกย้ายอยู่บ้านเขาเขามีบ้านเขาอยู่
เขามีบ้านของเขาอยู่ค่ะ
ส่วนนี้คือบ้านของนารีกับสีนวล
สีนวล นารีกับสีนวลอยู่กับช้างค่ะ
ช้าง
อยู่กับช้างค่ะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเดี๋ยวคราวหน้าจะขอมาถ่ายที่ช้างนะวันนี้น่าจะไม่ได้แล้วน่าจะได้แค่หนูสองตัววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโบ๊ทกับคุณอาวีนามากๆนะครับสปอนเซอร์ที่น่ารักแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ท่านอื่นที่สนับสนุนด้วย
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะค่ะค่ะ ใช่ขอบคุณมากนะคะค่ะ
พี่ต้นอมรรัตน์รัตนวานิชแล้วก็ไอทีโซลูชั่นนะครับ
มาติดตามได้นะคะน้องสีนวลกับนารีนะคะอยู่ที่เขาใหญ่ตลอดเวลานะคะถ้าไม่ติดภารกิจจะมาเยี่ยมนารีกับสีนวลนะคะก็สามารถโทรมาถามน้องโบ๊ทได้นะคะที่ศูนย์นะคะค่ะเบอร์อะไรคะ
อ่า เบอร์ของศูนย์ช้างก็คือศูนย์เก้าห้าหกศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสองศูนย์ค่ะ
นะคะก็สอบถามมาเผื่อ ติดภารกิจหรือว่าอะไรจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นารีรถใครคะนารีรถใครคะ
รถนาลีกับสีนวลค่ะ
รถนารีกับรถสีนวลนะคะอยู่ที่มูลนิธิ stand by พร้อมตลอดเวลาไหนนารีคะ นารีโชว์หน่อย
นารี
โชว์โชว์โชว์เลขทะเบียนรถหน่อยเผื่อเผื่อ <laughs> ฮันนารี ทำไมให้โชคไหมคะ
นี่ชมรถ
นะคะ ข้างหลังเนี้ยเรากำลังทำบ้าน นะคะเดี๋ยวข้างหลังรถอะค่ะนิดนึงพาชม ว่านารีกับสีนวลอยู่ในบรรยากาศตอนนี้เรากำลังทำทำบ้านใหม่ให้กับนารีกับสีนวลนะคะแล้วเดี๋ยวแวะมาอีกทีนึงจะได้เห็นบ้านสวยๆ
ข้างหลังภายในข้างหลังเปิดดูได้ค่ะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เตรียมพร้อมเสมอ
นะคะ อันนี้อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะคะ
ในการฝึกหรือว่าทำงาน
อ่า ค่อยๆอ่าเปิดดูค่อยๆมาดูหน่อยนารีพาชมรถหน่อยสิคะ
นารี sit
นารีพาชมรถหน่อยสิคะ
yes stay นารี stay
คือรถคันนี้จะต้อง standby พร้อมตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างจะมี เต็นท์มีโต๊ะมี พัดลมพร้อมที่จะออกไป ข้างนอกนะคะ หมวกและชุดของ handler อ่ะโบ๊ทอธิบายค่ะ
ค่ะเอออุปกรณ์หลักๆที่เราจะต้องมีเลยก็คือเป็นของน้องหมาค่ะก็คืออ่าเป็น box สำหรับใส่เวลาเราปฏิบัติข้างหน้าที่ข้างนอกแล้ว อ่าเราจำเป็นต้องให้น้องอยู่ข้างในเพื่อที่จะได้พัก อย่างเต็มที่หลังจากปฏิบัติภารกิจแล้วหรือทำการฝึกแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีอุปกรณ์ เป็นกระเป๋า medic ค่ะที่จะคอย อ่า support น้องเวลาหลังจากที่ฝึกแล้วหรือว่าเกิดเหตุ อ่าน้องอาจจะเหนื่อยเยอะจน ต้องการออกซิเจนเราจะมีถังออกซิเจนหรือว่าอ่าอุปกรณ์กู้ชีพทั้งหมดอยู่ในนี้ทั้งคนและสุนัขสามารถใช้ได้ด้วยกันได้ค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์การฝึกทั่วไปที่อยู่ในรถ
นะคะซึ่งซึ่งนารีเวลาไปฝึกแล้วเวลาออกไปปฏิบัติภารกิจก็เป็นรถคันนี้นะคะ
ใช่
อ่าเราก็พร้อมเสมอ เราสามารถที่จะเมื่อได้รับคำสั่งปฏิบัติภารกิจก็ไปได้ทันทีแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องร้อนนะคะเพราะว่าเรามี power box อยู่สามารถที่จะติดแล้วก็ support โดยแอร์ของทางด้านรถได้นะคะค่ะอ้าวนารี มา สถานที่ที่นี่นะคะ สถานที่นี่เนี่ยคือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาใหญ่นะคะเพราะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะว่านารี อยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ดีแล้วมีความสุขแล้ว ได้ โอกาสเล่นอยู่ตลอดเวลามีพื้นที่พร้อมเสมอนารีชอบทำอะไรบ้าง
นาลีชอบวิ่งค่ะเช้ามาคือเปิดคือเราเช้ามาเนี่ยจะพาน้องแบบเดินเล่นขับถ่ายเดินเล่นแต่ก็ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นแบบออกกำลังกายของเขาได้เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งรอบไปวิ่งรอบๆศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่งเล่น
เหมือนกับพร้อมออกกำลังกายให้น้อง active อยู่ตลอดเวลาไม่มีความเครียดไม่ใช่ว่า
ใช่ ใช่นอกจากนาลีจะได้วิ่งแล้ว handler ก็ได้วิ่งด้วย
hand handler ลดน้ำหนักด้วย
<laughs> ใช่
ค่ะอ้าวล่ะค่ะ